สวัสดีทุกท่านค่ะ ก็กลับมาพบกับ MICE and More อีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เนี่ยเราก็มีสิ่งที่เรียกว่า Virtual Platform มาฝากทุกท่านกันค่ะ เนื่องจากในปัจจุบันนะคะมีการจัดงานที่เป็นไฮบริดมากขึ้นก็คือมีทั้ง Onsite และ Online เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะเลือกแพลตฟอร์มที่เป็นออนไลน์เนี่ยเราก็ต้องเลือกให้ถูกต้องกับงานเราด้วย เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะพาไปดูกันว่ามีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างค่ะ การเลือก Virtual Platform นะคะก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยต่างๆ มากมายเลยนะคะ ตัวอย่างเช่น budget หรือว่างบประมาณ ความคุ้นเคยกับแพลตฟอร์มนั้นๆ เช่นที่เราใช้กันในปัจจุบันใช้กันเยอะๆเนี่ยก็จะมี Zoom Webex Google Meet Microsoft Team นะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะพาไปดูอะไรที่มันลึกลงไปกว่านั้นค่ะ Virtual Platform ในประเทศไทยก็มีอยู่เยอะมากเลยนะคะ เป็นเจ้าดังๆ ทั้งนั้น วันนี้เราเอามาฝากกัน อันแรกก็คือ soldoutt ค่ะ ส่วนอันที่ สอง ก็คือ eventpop อันที่ สาม eventpass อันที่ สี่ นะคะก็คือ happenn ส่วนอันสุดท้ายค่ะก็คือ zipevent หลายๆท่านนะคะอาจจะได้เห็นแพลตฟอร์มที่ให้ดูเมื่อกี้ผ่านๆตากันบ้างแล้ว เวลาท่านจะซื้อตั๋วคอนเสิร์ตเข้าร่วมงานที่เป็นงานออนไลน์ ก็ใช้แพลตฟอร์มนี้ทั้งนั้น แต่สิ่งที่จะฝากนะคะก็คือว่าเลือกใช้แพลตฟอร์มให้ถูกต้องกับงานของเราค่ะ เพราะว่าแต่ละงานเนี่ยมี nature แล้วก็ลักษณะของงานที่ต่างกัน ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามมาจนจบ อย่าลืมนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วย แล้วยังไงเจอกันอีกทีคลิปหน้าวันนี้MICE and More ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ